สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องมาตราแม่เกยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาคุณครูขอแจ้งจุดประสงค์การเรียนของวันนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง อธิบายลักษณะของคำในมาตราแม่เกยได้ สอง จำแนกคำในมาตราแม่เกยได้ สาม เห็นความสำคัญของการจำแนกคำในมาตราแม่เกย เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อ่า นักเรียนคะ มาตราแม่เกย เคยได้ยินกันบ้างไหมคะ คุ้นๆไหมคะ อ่า มาตราแม่เกย คือคำหรือพยางค์ที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างคำมาให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะ อ่า คำแรกค่ะ คำว่า ขาย ขอ อายอ ขาย ต่อไปนะคะ คำที่สอง คำว่า ถ้วย ถอ อัวยอ ถวย ไม่โท ถ้วย ต่อไปนะคะ คำที่สาม คำว่า อ้อย อ อยอ อย ไม่โท อ้อย อ่า สังเกตไหมคะว่าคุณครูทำตัวอักษรเป็นสีแดงใช่ไหมคะ ที่คุณครูทำเป็นสีแดงเพราะว่าคุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าคำเหล่านี้ล้วนแต่มีพยัญชนะยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียนสังเกตหรือไม่คะว่าคำศัพท์ที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะจำได้ไหมคะ อ่า มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะนักเรียน หรือเรียกว่า มาตราแม่เกยนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ที่ นักเรียนเห็นคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ให้นักเรียนจำได้เลยนะคะว่าคำเหล่านั้นอยู่ในมาตราแม่เกยค่ะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนได้ฝึกทำที่บ้านด้วยนะคะ หาคำที่สะกดด้วยมาตราแม่เกยจำนวนห้าคำ แล้วนำมาเขียนลงในช่องว่างนะคะนักเรียน ให้นักเรียนทำแบบฝึกนี้ ที่บ้านนะคะ แล้ว นำมาส่งที่โรงเรียนในวันเปิดเทอมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ